ได้ แต่มาดูสิทำไมมันใหญ่โพด
ทางลัดไปเก็บแมงจีซอนนะพี่น้อง นี่ มายามน้าอยู่อำเภอจักราช โคราชนะคะ บ้านเพิ่นอยู่ติดทุ่งนาเนาะ เพิ่นก็จะตั้งหลอดไฟไว้ถ้าไต่แมงจีซอนพี่น้อง เพิ่นได้ทีละ 5 โล 6 โลก็มีเด้อค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นแล้งๆ เพิ่นก็เลยว่าได้หน่อย ตรงนั้นเพิ่นก็ไต่เนาะ นะคะ เพิ่นก็สิตั้งหลอดไฟกับกะละมังเนาะ ตื่นเช้ามาเพิ่นบอกว่าต้องมา ฟ้าวมาเก็บ เพราะว่าซั่นนกสิมากินเนาะค่ะ ว่าแถบนี้ก็มีความอุดมสมบูรณ์ มีนกที่คอยมากินแมลงนะคะ ปิดประตูปั๊บ นี่ก็จะเข้ามาสู่ป่ากก กกลังกานะคะ น้าที่มานำกัน มายามน้าผู้ชาย เพิ่นก็เป็นผู้ที่มีความขยันหมั่นเพียร เป็นสายทอเสื่อกกแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ตัดซะเรียบร้อย สิเอาไปทอเสื่อกกนะคะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่ากกลังกา นี่จะเป็นแบบนี้ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีในแหล่งที่ใกล้น้ำนะคะ นี่ก็เป็นสระปลา สระหลังบ้านของน้าเนาะ
แต่มึงจะมาเอาแหกูเยอะ แหมันขาด
ทีมงานหาปลาลงน้ำพี่น้อง
เห็นปลาใหญ่อยู่บ่
ปลาตัวใหญ่อะไรพากันกรีดกราดเด้ ผู้อยู่เทิงฝั่งก็ได้
โอ้ย
แหเพิ่นขาดสิได้ซ่อมแหให้เพิ่นนะคะนี่